สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวพุธกลางคืนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Life Solution ไพ่พลิกชีวิตกับพรีมนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาดูดวงของเพื่อนๆชาวพุธกลางคืน ประจำเดือนมีนาคม 2564 ค่ะ ว่าในเรื่องของการงาน การเงินและความรักของเพื่อนๆจะเป็นยังไงบ้าง เรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ ในเรื่องของการงานค่ะ การงานเนี่ยมีโอกาสที่เพื่อนๆจะ เขาเรียกว่าได้เพื่อนร่วมงานที่ดี คนทำงานร่วมกันที่ดี หรือว่าแบบมีความสัมพันธ์ มีมิตรภาพไมตรีดีๆ ในการทำงานในสังคม การทำงานกับเพื่อนร่วมงานนะคะ มีโอกาสที่จะได้ partner หุ้นส่วน หรือได้เซ็นสัญญาทำงานอะไรใหม่ๆ มีข้อตกลงอะไรใหม่ๆ เกิดขึ้นกับการงานได้ด้วยนะคะจับมือเซ็นสัญญากัน หรือว่าเป็นเพื่อนกันร่วมหุ้นทำอะไรทำงานอะไรร่วมกันแบบนี้ได้ด้วย ก็พยายามที่จะตรวจสอบดูแล แล้วก็สกรีนเรื่องเอกสารสัญญาอะไรให้รัดกุมรอบคอบนะคะ รวมถึง มันมีไพ่เกี่ยวกับเรื่องบางครั้งอะค่ะ งานบางอย่างหรืออะไรที่เพื่อนๆหยิบจับอยู่ บางสิ่งบางอย่างเพื่อนๆอาจจะ หลงลืมที่จะให้ความใส่ใจสนใจไปในเรื่องของการงานอาจจะเหมือนมีโอกาสอะไรใหม่ๆเข้ามาเราเลยไปโฟกัสที่สิ่งอื่นที่งานอื่นมากกว่างานที่หยิบจับทำอยู่แล้วหรือเปล่า เหมือนไพ่ใบนี้ก็บอกว่าพยายามที่จะสนใจใส่ใจในสิ่งที่ตัวเองต้องรับผิดชอบต้องดูแลให้ละเอียดถี่ถ้วนในทุกๆงานด้วยนะคะมันก็จะได้เป็นผลดีของทั้งงานที่หยิบจับอยู่แล้วโอกาสใหม่ๆอะไรที่เพิ่มเข้ามามันจะได้ดูแบบ กลมกลืนแล้วก็ดีทุกๆอย่างเลยเนาะในเรื่องของการงานนะคะ ในส่วนของการเงินของเดือนมีนาคม 2564 เนี่ย การเงินนะคะเหมือนไพ่อะอยากจะเตือนในเรื่องของ เข้าใจนะว่าเพื่อนๆน่ะเป็นคนที่ทำงานเก่ง รู้จักลงทุนในเรื่องของการงาน รู้จักลงทุนในเรื่องของไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิต คือมีการใช้จ่ายทั้งในเรื่องของการงานการลงทุนและใช้จ่ายในเรื่องของชีวิตส่วนตัว ค่อนข้างมากก็คือเหมือน รู้จัก balance เนาะทั้งลงทุนด้วยลงทุนกับตัวเองลงทุนกับงานอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าเหมือนไพ่จะเตือนว่าการลงทุนนะคะ ลงทุนอะไรที่มันมีผลกำไรได้ดูแล้วแบบ มันจะงอกเงยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็จริงๆแล้วมันก็ดีที่จะหาที่ลงทุนใหม่ๆแหล่งลงทุนใหม่ๆเพื่อสร้างผลตอบแทนที่ดีขึ้นแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะเหมือนไพ่อะอยากจะให้เขาเรียกว่า ดู สถานภาพหรือความคล่องในเรื่องของการเงินของตัวเองเนาะว่ามันแน่นเกินไปแล้วหรือเปล่าที่เราจะปันเงินก้อนนี้จะเยอะไปไหมสำหรับจะเอาไปลงทุนอย่างอื่นหรืออะไรแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะให้ตัวเองไม่เดือดร้อนหรือว่าอึดอัดกับสภาวะทางการเงินมากเกินไปจนกระดิกกระเดี้ยวไม่ได้แบบนี้ค่ะ คือเหมือนจะทำอะไรอ่ะอยากจะลงทุนหรืออยากจะทำอะไรก็ขอให้พยายาม ดูพอร์ตของตัวเองให้มันเหมาะสมกับสิ่งที่อยากจะใช้จ่ายเนาะจะได้ แบบสบายๆไม่ได้อึดอัดมากมายนักในเรื่องของสภาวะการเงินนะคะ ในเรื่องของความรักล่ะความรักของเพื่อนๆชาวพุธกลางคืนนะคะ ดูแล้วเนี่ย มีโอกาสนะที่จะได้ แบบ ถ้าในกรณีนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วอะมีโอกาสที่จะ ได้บุตรหลานบริวารใหม่ๆเกิดขึ้นมีโอกาสที่จะได้พักผ่อนหย่อนใจไปเที่ยวกับครอบครัวไปเที่ยวกับแฟนไปเที่ยวกับคนรักเกิดขึ้นได้ด้วยนะคะคนรักที่เด็กกว่าหรืออายุน้อยกว่าก็ดูเหมือนจะถูก spoil ถูกเอาใจถูก take care อย่างดีมีเวลาดีๆร่วมกันเลยนะคะ คนที่เป็นคู่กันเป็นแฟนกันแล้วเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่ศึกษา กันและกันได้อย่างดีเลยล่ะ คือใช้เวลาไปเที่ยวร่วมกันศึกษาเรียนรู้กันดูแลเอาใจใส่ spoil คว้าเดือนคว้าดาวมาให้กันจริงๆแล้วอะค่ะก็คือค่อนข้างน่ารักเลยนะ บุตรหลานบริวารดีแล้วส่วนคนโสดค่ะคนโสดนะมีโอกาสมากที่จะได้พบคนรู้ใจ ใหม่ๆ ในงานสัมมนางานเรียนรู้การประชุมอะไรต่างๆอะค่ะที่ได้พบเจอคนเยอะๆรวมถึงมีโอกาสได้พบคู่หรือคนรักจากการเดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจได้ด้วยเนาะ ก็ถือว่าความรักใช้ได้โอเคเลยค่ะ แล้วครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอะไรอยากจะบอกอยากจะเตือนเพื่อนๆที่ เกิด วันพุธกลางคืนบ้างล่ะ พริมจับได้ไพ่ภาพลวงตานะคะ ภาพลวงตาในที่นี้เหมือนมันเป็นความฝันความหวังหรือสิ่งอะไรที่เราคิดฝันไว้ว่าเฮ้ยมันน่าจะเป็นอย่างนั้นมันน่าจะเป็นอย่างนี้อยากจะได้อย่างนั้นอยากจะได้อย่างนี้อะค่ะแต่ว่ามันเป็นภาพลวงตาอยู่นะ และภาพลวงตาเนี้ย จะ สำเร็จเสร็จสิ้นได้คือเพื่อนๆจะต้องเป็นคนลงมือทำให้มันสำเร็จอะค่ะ เพราะว่าสิ่งที่ถ้าเพื่อนๆคิดฝันอย่างเดียวแล้วยังไม่ลงมือทำอะมันยากที่จะสำเร็จใช่ไหม แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆลงมือทำแล้วเหมือนโอกาสหรือความฝันของเพื่อนๆที่มีอะค่ะ มันอาจจะยากมากนะ ดูยากมากเลยว่าไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมจะสำเร็จจริงหรือเปล่า แต่ไพ่อะค่ะบอกว่าถ้าเพื่อนๆตั้งใจจริงๆ พยายามให้มากกว่าปกติที่เคยพยายามทำให้มันสุดจริงๆอะค่ะ โอกาสแห่งความสำเร็จมันมีนะ ให้เพื่อนๆสู้ ให้เพื่อนๆตั้งใจ และอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ในเรื่องของการเงินนะ ที่เพื่อนๆ คิดว่าในการลงทุนบางอย่างอะค่ะ มันมีโอกาสที่จะได้รับผลกำไร จะได้รับผลตอบแทนที่ดีใช่ไหมคะ ให้เพื่อนๆพยายามศึกษาให้ รัดกุมรอบคอบและระมัดระวังเป็นพิเศษนะว่าผลประโยชน์ผลตอบแทนเนี้ยมันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า ถ้าเกิดลงไปแล้วอะมันจะทำให้เกิดสภาวะที่มันช็อตหรือคาราคาซังหรือแบบเกิดสภาวะอึดอัด หรือเปล่า มันใช่จริงๆไหมที่เราจะ ทุ่มทุนลงทุนไปกับสิ่งนี้ เราจะได้รับผลประโยชน์แน่นอนหรือเปล่านะคะ อันเนี้ยก็ต้อง ดูให้ รอบคอบแล้วก็รัดกุมเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความผิดพลาดในอนาคตนะคะ โอเค อย่างนั้นค่ะ การดูไพ่ของเพื่อนๆ การทำนายดวงของเพื่อนๆ ประจำเดือนมีนาคม 2564 ก็จบเรียบร้อยเสร็จสิ้นสมบูรณ์แล้วนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พรีมด้วยนะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย